สวัสดีครับ วันนี้เข้าสวนลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ หลายคนบอกว่าใบเนี่ยไม่สำคัญนะครับ ใบนี้สำคัญมากนะครับ นี่ ถ้าใบดีนะครับ ต้นไม้ก็สามารถแขวนลูกได้เยอะนะครับ ฉะนั้นบางคนบอกว่าแต่งให้โล่งไม่ดีนะครับ ก็โล่งได้นะครับ เฉพาะแดดส่องถึงกิ่งนะครับ แดดก็มีส่วนสำคัญในการทำดอกนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าตัดออกมากๆนะครับ เวลาเจอร้อนเจอลมนะครับ ต้นไม้ก็จะโทรมนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ดูแบกนะครับ น่าจะประมาณเกือบ 50 อยู่นะครับนี่ ดูนะครับ